วันนี้คุณมีร้านค้าอยู่แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งนั่นคือการออกมาไลฟ์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะ ข้อดีคือคุณจะเข้าถึงลูกค้าได้แบบจำนวนมากๆ เพราะว่าการไลฟ์เนี่ย engagement มันดีแน่นอนอยู่แล้วอย่างที่เคยบอกนะคะ อาจจะเป็นแบบอยู่ในที่ต่างจังหวัด แต่คุณบอกเฮ้ยจริง ๆ แล้วสินค้าของคุณเนี่ยสามารถกระจายแล้วก็ส่งไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ถ้าคุณนะคะอยู่ที่บ้านคุณก็ได้แค่บอกคนแถวบ้านถูกไหมแต่ถ้าคุณไลฟ์หรือว่าคุณได้เอาตัวเองออกมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คนนะมองเห็นเรามากขึ้นนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณขายเฟอร์นิเจอร์ แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยต้องการเอาเฟอร์นิเจอร์ของคุณเนี่ยอาจจะส่งออกไปต่างประเทศก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเฟอร์นิเจอร์ของคุณเนี่ยมันมีเรื่องราวนะ เพราะว่ามันถูกออกแบบด้วยคุณตาคุณยายที่เขาเห็นว่าเฮ้ยถ้าใช้ไม้วัสดุแบบนี้อาจจะเป็นไม้มะค่าเนี่ยมันมีความแข็งถูกปะพอมันมีความแข็งเนี่ยคุณก็จะทำให้สินค้าที่คุณซื้อเนี่ยเฮ้ยมันอยู่กับคุณได้นานนะอ่ะคุณออกมาบอกออกมาเล่าถูกปะก็จะมีคนเห็นมากขึ้นแล้วอาจจะเป็นสินค้าที่หลาย ๆ คนอาจกำลังมองหาอยู่ แล้วเขาไม่รู้จะซื้อจากตรงไหนเนี่ยนะคะ การไลฟ์เนี่ยมันสามารถเพิ่มเงินในกระเป๋าของคุณแบบง่าย ๆ เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนไลฟ์นะคะ มีคอร์สสอนไลฟ์ให้พรีเมียมนะคะ ถ้าสนใจนะคะที่จะลงเรียนไลฟ์ยังไง ให้ภาพของคุณออกมาชัดมี character มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะคะ ในคอร์สสอนไลฟ์ให้พรีเมียมนะคะ ถ้าสนใจก็ทักเข้าไปที่ @mommylovetalk นะคะ คุณจะได้รู้กระทั่งเบื้องหลังนะ การเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรบ้างที่จำเป็นนะคะ แบบนั้นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ